วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่เปิ้ลจะพาเด็กๆทำกระทงกันค่ะ
เราจะมา
มองด้วยสิลูก
ทำกระทงกันครับ
จะไปลอยที่ไหนครับ
ที่แม่น้ำครับ
แม่น้ำจังหวัดน่านหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ
เอาของไปที่ไฟ
กล้วยอันแรกที่มาทำก็ต้องมีเขาเรียกอะไรลำต้นมันจะไหมลูก
ใช่
ลำต้นเนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งจะห่อไปมีลำต้น2ชิ้น2ท่อนอ่ะแล้วก็มีใบตอง แล้วก็มีอุปกรณ์มีธูปเทียน แล้วก็มีดอกไม้ไหนอ่ะดอกไม้อ่ะ ดาวเรือง เต็มถุงเลย อันนี้ป้าเนยเอามาให้นะคะ ก็อุปกรณ์มีกรรไกร มีกรรไกร มีแม็กอ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อ แม่อย่าง วิธีพับเราจะทำแบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ใบตอง1นิ้วนะคะ ไม่ใช่ไอ้นี่เลยประมาณ3นิ้ว นี่นะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมที่อาจดูนะ สามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ
ได้
อย่างนี้นะคะ
พับให้เหมือนจรวดเลยจรวดกระดาษ
ให้เหมือนจรวด ออมอย่าเพิ่งฉีกลูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับลงอย่างนี้ อันนี้คือวิธีทำแบบ
เหมือนแล้ว
แหลมๆนี้นะคะ แล้วเราก็เนี่ยดูตัวอย่าง
ปักลงไป
อันนี้ทำง่ายๆ เป็นแบบว่าไม่ได้ประกวดอะไรทำ
วิถีชาวบ้าน
แบบทั่วไป นี้นะคะ แล้วก็ นี้ เอาเมื่อกี้เอาไม้จิ้มฟันอยู่นะอย่างนี้นะคะ ชึบ นี่เอียงนิดนึง นี่ไงตอนนี้เราได้2อันละ ต่อไปดูนะ ไม่นะคะตรงนี้ให้หนูอันต่อไปนะ นี่อย่างนี้นะเป็นสามเหลี่ยม ชึบชึบชึบ ออมพอกันลูก นี่นะของพี่อาจจะได้
วันนี้วันลอยกระทงวันที่ 19 พฤศจิกายน
ค่อยกด
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะ แม่จะไป
นะครับเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวแม่ต้องไปตัดเพื่อนอันที่มันไม่สวย
แม่ครับอันนี้หมดแล้วจะใช้ยังไง
ค่อยตัด ไหนคะ ดีไหมครับ
ไม่เอา
โอ้เดี๋ยวคนอื่นเพื่อนอาจจะดูบอก บ้านทะเลาะกันเอาไว้ตรงนี้ก่อนไหมครับ เดี๋ยวแม่ได้ที่ฟัน
แม่ต้องการไม้จิ้มฟัน
แม่มีแล้วเห็นเลยนี่นะคะที่อาจดูถ่าย เอาช่วยเรียกเอาช่วยถือไว้ก่อน นี่ค่ะ เห็นยังเนี่ย ได้แล้ว นี่ดูนี้สวยไหมสวยไหมครับแล้วเราก็จะมาปักหมุด
เนี่ยค่ะออมจะเอาไม้ที่เสียบ
มันยาวไปลูกมันยาวไป อ่ะ
ใช่ค่ะพี่อาจจะตัด
รู้แล้วรู้แล้วลูก
คุณแม่ตัดเป็นวงกลมไม่เท่ากับอันนี้กระทงค่ะ สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับคุณย่าครับ ทำกระทงครับทำอะไรกระทงทำกระทง อยู่ในห้องครับ ไม่ใช่ เอาใส่เพื่อเอาใส่เก็บที่ไม่ให้ไปบาทค่ะ
ที่มันต้องใหญ่
ค่ะ ไปที่แม่น้ำค่ะ แม่น้ำน่านค่ะ ลอยตรงแม่น้ำค่ะ
ตรงท่าน้ำตรงไหนตรงอะไรเรียกอะไรตรงที่เขาแข่งเรือ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้อยากไปคุยกับคุณย่าเลยเดี๋ยวพ่อว่าจะพาวนไปดูอยู่เนี่ยว่าตรงไหนมันไม่อันตราย
โอ้มาค่ะ
ของออมอยู่นี่เดี๋ยวออมมาช่วย
นี่นะคะโชคดี
โชคดีมา นี่งั้นเลยนะเลย เลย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 อย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ย ได้ยินครับไง ไม่ออมบัง เดี๋ยวให้ทำมานั่งนี้พอแล้วเดี๋ยวเอาไปมันอยู่ นี่ได้แล้วเอาช่วยคุณแม่เอาไปที่คนน้อยคุณแม่หน่อยอาจจะต้องใส่เยอะ
มันต้องใช้เวลา ไม่ค่ะไม้ คุณแม่นี่ค่ะ
เอาไม่ได้เลย เราก็ต้องฝึกใส่ลูกพอแล้วเอาไปอยู่ที่เรา
แค่นี้ก็พอแล้ว
เราออกเรื่องแค่นี้เรา ต่อไปเราจะเอาไม่ช่วยแม่เอาที่ทำอันนี้เอามาที่ตรงนี้1 2 3 5 1 2 3ให้เท่านี้นะเอามาถึงอย่างนี้เลยนะเท่านี้ก็ถึงนะแม่จะพาทำโอ้ยอาจจะใส่เยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวมันแน่นเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ดอกไม้
ไปเลย
แม่เปิ้ลเพิ่งทำกระทงของพี่อาจเสร็จนะคะแต่ยังไม่เรียบร้อยดี แต่ว่า อาจอยากจะตกแต่งกระทงเองด้วยดอกอะไรลูก
ไม้
ดอกไม้ดอกดาวเรือง นี่นะคะ
อุ้ย
มันอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าตั้งใจทำกันเองแบบครอบครัวนะคะ
แม่มันหัก
เดี๋ยวดูตอนวิธีทำ
ใส่ดอกไม้ไปแล้วมัน
มันหักเหรอครับ
ไม่เด็ก
ไม่เป็นไรก็ทำใหม่ได้ นี่นะ ป้าพิมพ์เข้ามาช่วยแล้วนะคะกำลังทำของน้องออม การทำกระทง ของพี่อาจกำลังจะแต่งให้ใหม่ ก็อัด ทับพิมพ์ทำใกล้เสร็จแล้ว นี่นะคะ วิธีทำ ชุ พับเป็นสามเหลี่ยมทำไมพิมพ์พับเป็นสามเหลี่ยมนี่นะคะแล้วก็ ให้ว่าพิมพ์ทำตรงนี้ กำลังทำแม่ก็ทำทั้งลูกก็เร่ง นะคะก็ใส่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงพี่อาจจะไม่นี่นะคะของป้าพิมพ์ใกล้เสร็จแล้วกำลัง พี่อาจเอาไว้ก่อน แบบง่ายๆ ไม่ง่ายนะง่าย พับเป็นชั้น แต่งดอกไม้ธูปเทียนที่เตรียมมา นะคะ ตรงกลางยัง
นี่นะโอ้
นี่ดูนี่สิ เอาไว้บนนี้พี่อัดดูยังไงกำลังนี่นะคะ
ทำใหม่นะ อันนี้รื้อใหม่
อันนี้รื้อทำใหม่
สวยปะล่ะ
สวยปะล่าเลยใช่ไหมลูกอันนี้นะคะเป็น2ชั้น ทำแบบว่าครอบครัวไม่ต้องยากมากเอาให้พอเสร็จแล้วก็ เด็กๆได้ไปลอย
ว้าว
เอาเห็นหรือเปล่าเห็นรูปกระทงหรือเปล่าลูก
เห็นครับ
เนี่ยจะเสร็จแล้ว
กระทงจอมดื้อ
กระทงหรือคนดื้อนะ
ไม่คุณแม่
อ้าวแม่ว่ากระทงไม่ได้ว่าอัด นี่ไงอันสุดท้ายแล้วดูนะอัดถ่ายมาตรงนี้สิลูกให้มันเห็นสิอันนี้นะอันสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้าย
นี่
แทนทะแดนเสร็จแล้วนะคะ กระทงของพี่อัดกับน้องออม
แล้วน้องจะไปยืนได้ไงอะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โห
ของพี่อัดมีปูนนะคะ
กระทงเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวไปลอยกระทงกันค่ะไปเลย
นี่ตอนนี้เรากำลังจะมาลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มาถึงริมน้ำ นี่นะ แม่ลืมถ่ายคุณปู่กำลังพามานะคะ เราจะลงไปข้างหน้าตรงนู้นริมน้ำกัน
แม่ทำไมถึงไม่จุดเทียน
ยังไม่จุดเราจะไปจุดตรงก่อนตรงที่เราจะลอยนะคะ คุณปู่กำลังจะพาไปนะคะ
เอาดูก่อนรถเขาตามมาด้วยไหมไม่
นี่ไง ค่ะพ่อ ไง ไปแล้ว เรากำลังจะเดินไปแล้วนะคะ นี่ไง นี่นะคะนี่ไง
เอารถลงมาได้นะ
โอ้นะคะพ่อ นี่นะคะริมน้ำ
สวยจัง ที่ควายเต็มเลย No, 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 no.
นี่นะมีปล่อยโคมลอยด้วย ไปได้ละ นี่ไงคุณปู่จุดให้ละ
อีกอันนึงให้พี่ร้อยให้
รอแป๊บนึงลูก พี่อาจรอกับคุณปู่เดี๋ยวคุณแม่พาน้อง ขอคุณแม่แป๊บนึง ถือหน่อยออมถือดีๆลูกถือดีๆนะคะ ไปนู่นดูพระจันทร์เต็มดวง สวยมากๆอะไรลูก
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกหนูฮะหัว ว้าว
ลอยกระทงกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะพาพี่อรรถกับน้องออมขึ้นรถไปชมบรรยากาศรอบเมืองค่ะ
คุณปู่ครับ อันนี้เรามาลอยกระทงกันนะคะ นี่กำลัง จะไปเล่นไฟเย็นนะคะ นี่นะคะนี่บรรยากาศที่มาที่ริมน้ำน่าน ชึบนี่ ดูสิคะพระจันทร์เต็มดวงดู พระจันทร์เต็มดวงเลยนะ
ไปติดตามตรงไหน
บ๊ายบายอ๋อบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราหลุดจากตรงนี้เราก็ไปดู ได้กระเทียมก็ได้ไม่ได้กระเทียมเราก็ไปซื้อขนมเซเว่นกลับบ้านแล้วเนาะ
ออมกินอะไรคะ
ครับ
เออ
คุณปู่คะ
ไปเล่นไฟเย็น
ไปเล่น ไปเล่นไฟเย็นอย่างเดียวก็พอ
ไฟเย็นเบทโก
รถติดมากเลย
ไฟเย็นเบทโก
ครับ
คุณปู่คะถ้าเราไปกระเทียมไม่ขายแต่มีไฟเย็นก็เล่น
เออ
พี่อาจดีใจไหมลูกคุณปู่พาออกมา
แต่
เอะ
ออมดีใจไหมคะ
คะ
แล้วเราจะไป ซื้อขนมกับน้ำที่เซเว่นไหนดีนะ
ไม่รู้ ครับ
ถ้าเซเว่นตรง
นี่คุณปู่จะพาผ่านตรงริมน้ำแล้ว
แม่ โดนกามปู่
ดูสิรถเยอะไหมลูก รถมอไซค์จอดเต็ม
นะคะเขา
แม่ตรง
ทาง
บอกว่าให้ไปตรงนู้นได้
นั้นร้านอะไร แม่ตรงนั้นร้านอะไรอ่ะ
ไหนลูก
ขายกระทง
ขายกระทงขายอุปกรณ์ทำกระทงอย่างนั้นแหละลูก
ขายกระทง
กระเทียมมีไหมเนี่ย
ขายอาหาร
ขายอาหาร
น้องมีกระเทียมด้วยเมื่อกี้
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกเดี๋ยวคุณปู่ค่อยพาไปดู
ตำรวจเฝ้าอยู่นั่นนะเฝ้ามีได้ไง
นะ
อืม
แต่ถ้าตรงที่ทำ
ทำไมตำรวจถึงไม่ให้เอากระเทียมมาหรอ
คุณแม่คะ แต่ตรงที่
ทำไมตำรวจถึงไม่ให้เอากระเทียมมาขายแล้ว
ตำรวจ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว
นี่ไง
ทำไมตำรวจถึง
มีคนป้า
นี่ไง
ไม่
ไป
มี
นี่เขามี
ยืน
แต่
กระทง
ตรง
ไฟเย็น
ค่ะ
การเอาเข้าคุกเอง
โอ้โหมีคนละครึ่งด้วยนะกระทงอ่ะ
โอ้เนี่ยอ่ะดูสิกระทงมีคนละครึ่งด้วย เนี่ยริมน้ำน่านนะลูก
เขาขายกระทงเหรอคะ
ค่ะค่ะ ขายกระทง 25 บาทเนี่ยเห็นไหม
โอ้ คนละครึ่งทุกร้านเลยค่ะ
ถ้ากระทงของอัดกับน้องออม2อันรวมกันก็50 บาทเลยนะถ้าซื้อน่ะลูกนะ
อืม
แต่ถ้า
ทำเองก็ได้ใช่ไหม
ทำเองประหยัดตั้งเยอะ
ทำเองก็ได้ 0 บวก
อืม
0ได้0 บาท
อืมไม่เสียสักบาทเลยใช่ไหม
ริมน้ำ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศริมน้ำ
แต่ป้าเนยต้องเอาอยู่ดอกไม้มาจากบ้านมาให้ครับไม่ได้เสียเงิน
พี่อยากคะดูนู่นสิคะ
ดีกว่าเสียเงินแล้ว
โอ้พลุเมื่อกี้ดับไปแล้ว
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ดอกไม้ที่เตรียม
นี่ใช่ไหมลูกอาจริมน้ำน่านใช่ไหมหนูอาจออมดูสิคะ
เมษาย น 1 พฤศจิ
นี่ก็จะมีอาจดูสิมีคนมานั่งกินเต็มเลยใช่ไหมลูก
กายน 2 กุมภาพันธ์3 เม
เราไป ติดตามอัด
ษาย น
ครัวกาสลอง
4 เมษายน 5 พฤษภาคม 7 มิถุนายน 6
ตอนนี้ร้องเพลงเหรอคะ
เราทำร้ายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระเทียม
โอ้ย
ลอยลอยกระทง
Uh-oh.
ไม่ใช่ลอยลอยกระเทียม ลอยกระเทียมกันแล้ว
ร้องดีๆลูกร้องดีๆ
ขอเชิญนกแก้วออกมาลำโพง
นี่เรากำลังจะไปหาซื้อกระเทียมใช่ไหมลูก
ลอยลอยกระเทียม ลอยลอยกระเทียม
มาเล่น พาเล่นกระเทียม
ลอยกระเทียมกันแล้วขอเชิญนกแก้วออก
ไม่ใช่กระเทียมที่เอาไว้ทำอาหารนะกระเทียมป้า
ลอยลอยกระ ลอยลอยกระเทียม
เราแวะเซเว่นมาซื้อน้ำเติมพลังกันนะคะ เราไปลอยกระทงมาแล้วใช่ไหมลูกเมื่อกี้ที่ริมน้ำน่าน แล้วก็ไปไหนอีกคะออม แล้วก็แวะดูบรรยากาศใช่ไหมลูกบรรยากาศในเมืองน่านตรงริมน้ำนะคะ
เรามาถึงร้านขายดอกไม้ไฟแล้วค่ะ มาดูซิว่าจะมีกระเทียมให้เด็กๆหรือเปล่าคะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังคุณปู่จอดรถมาซื้อกระเทียม กระเทียมไม่ใช่กระเทียมกินนะคะเป็นกระเทียมอะไรครับ
เล่น
กระเทียม
กระเทียมเล่นเหมือนพลุไฟอย่างนั้นนะคะเป็นกระเทียมโยนแล้วดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะฮะลูก
ได้
เนี่ยนะคะคุณปู่กำลังไปซื้ออยู่เราลงจากรถไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่จอดเราต้องรอบนรถแล้วก็รถเยอะมากดูสิคะริมถนน รถเมืองน่านวันนี้แน่นมาก วันลอยกระทงนี่ก็ ดีอย่างหนึ่งนะคะทำให้เราได้ออกจากบ้านใช่ไหมลูก ได้ออกมาดูบรรยากาศในเมืองการเดินทางนักท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มมาแต่ที่สำคัญนะคะเราก็พกแมสมาด้วยนี่มีทุกคนเลยใส่แมสมีเจลเมื่อกี้ก็กดเจลแล้วก็เติมพลังกันแล้วก็จะได้ไปดูการละเล่น การโยนกระเทียมเล่นของเด็กๆตอนถึงที่ปั๊มนะคะ และอย่าลืมกดติดตามคลิปอื่นของอาจกับน้องออมด้วยใช่ไหมคะออมคะ
ใช่ค่ะ Apple Family ด้วยนะคะ
ค่ะ Apple Family พี่อาจน้องออม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อว่าจะเล่นกระเทียมกับหรือไฟเย็นกันดีนะ
บ๊ายบายค่ะ
คะ ว้า
ว้าว
ทำไมกระเทียมมันใหญ่จังเลย
ว <laughs> อะไรลูกถามคุณปู่สิคะคุณปู่ซื้ออะไรมา
ได้อันนี้มาแทนกระเทียมครับ
อะไร
กระเทียมหมด อันนี้ก็เวลาเราจุดใช่ไหมแล้วมันจะยิงปุ้งปุ้งปุ้งขึ้นไปอ่ะ
ผู้ออก
ครับ
เอาขอ
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวออมอย่าแย่งหนูอย่าแย่งแม่ นี่นะคะ
ถือไว้ได้ เอาคนละอัน
คนละ
อืม
คนละหนึ่ง ออมหนึ่งค่ะ
มันจะยิงปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
Uh-oh.
เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่บ้านนะลูก
พลุชนิดหนึ่งครับแต่กระเทียมหมด
ไหนดูสิคะนี่นะ เป็นแท่งอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่บ้าน
ของพี่อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
โอ้ขายดี
เอายังไม่ครับแล้วเยลลี่
เราจะผ่านโต้รุ่งกันแล้วนะลูก
อันเมื่อกี้น้องออมไม่เอาแล้ว
อ่ะดูโต้ลูกเห็นลูกคนเยอะไหม
เอาค่ะแต่เอาแกะใส่ในนี้ค่ะ
พิซซ่า โหมอไซค์จอดเต็มข้างทางเลยนะ
ไม่ใช่อันนี้ที่มันเป็น เอาไม่เอาแล้วเหรอคะ
ถึง เลยวัดช้างค้ำมาตรงข่วงเมือง ข้างหน้าก็เป็นถนนคนเดิน
อ้าว
โอ้
ทำไมทำอย่างนี้
นี่ค่ะคนเยอะ แต่ไม่ได้แวะช่วงโควิดคนเยอะ มีรถ ขากลับต้องไม่พลาดแวะซื้อน้ำเต้าหู้เจ้าดังกันค่ะ ซื้อน้ำเต้าหู้นะคะ อันนี้เป็นเซเว่นสาขาดีเบส นี่น้ำเต้าหู้ ต้องจับบัตรคิวเนาะ นี่ค่ะ ต้องรับบัตรคิวแล้วก็มีปลาต้องโก นี่ค่ะตรงนี้ข่วงเมืองมี่เมืองดีเบส ก็จะมีคนนั่งนะ แท็กซี่ บรรยากาศ ในเมือง ตรงนั้นก็จะเป็นร้านโฮนฮอ ใส่นี้ เจ้าอร่อยมาก เอา เต้าหู้ทรงเครื่อง3ถุง แล้วก็เต้าหู้นมสด3ถุงแยกกันนะคะ อย่างละ3
ทรงเครื่องใส่นมไหม
ใส่นมใส่หมดเลยอะค่ะ
ทรงเครื่องเต้าหู้นมสด6ถุงใส่นม3ไม่ใส่ใส่เครื่อง3ไม่ใส่3
ค่ะใช่ค่ะ หวานปกติหมดเลยค่ะค่ะ <laughs> ปลาตัวเท่าไหร่คะ2ตัว5บาท เอา20บาท ค่ะ อย่างนี้นะน่ากินมาก น้ำเชื่อม ค่ะ ขาย มารวมกันค่ะก็จะแยกกันตรงเครื่องชุดหนึ่งไม่ตรงเครื่องชุดหนึ่งค่ะ น่ากินนะ นี่นะคะได้แล้ว ไปแล้ว
ดึกแล้วเรารีบกลับบ้านไปเล่นไฟเย็นกันดีกว่าค่ะ
เราจะเอาลงมาแล้วเรามองเข้าไปไม่ได้ไม่มีที่พาเรานะ ของนี้ ซื้อเล่นเองไม่ได้มันต้องให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่จับลูก
ต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
ว้ายหมดแล้ว <laughs> ไม่โดนหนูไปบนฟ้าหนูลูก อะไรลูก ไม่เห็นมีอะไรเลยลูก น้องอ้อมก็จับอยู่นะ อ้าวของน้องออมหมดแล้ว
แต่ทำไมถึงมีแข็งๆอยู่ข้างในอะคะ
อันนี้เป็นไฟเย็น อยากจำได้ดีลูก เนี่ย
เอาขึ้นสิ
เออนะ
ถ้าเราจับก้านมัน
เออพี่อาจลองทำขยับออกมาอีกนิดนึงขยับมาหาคุณปู่เป็นวงกลม ได้เหมือนดาวเลยเนาะ นะ
1 2 3 4
เขียนเลขอะไรลูกตัวตัว A สิตัว A ดอกพอดีเอามาโยนตรงนี้ลูก
โอ้หมดแล้ว
น้องออมนะคะ
ไปหมดแล้วไปละ
หมดแล้วอ่ะ bye bye เร็ววันนี้จบลอยกระทงแล้ว
สี่ห้ามาแค่สอง
บาย
เสร็จแล้วได้เล่นแล้วออม bye bye ทางนี้ค่ะ
บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายบายทางนี้
แล้วเจอกันใหม่นะคะพี่อัดน้องออม family
Channel
channel bye
บายบาย ไปดูน้องกับพ่อ คุณหมูคะ
นะ
คุณแม่มาถ่ายทำได้
แล้วก็มาทักทายโอลิสเหรอครับ นี่โอลิสนอนแล้ว โอลิสนอนแล้วโอลิสรออยู่นี่แหละไม่ต้องเปิดนะลูกแม่ไม่ปล่อยแล้วโอลิสอ่ะอันนี้โฟก ไปเตรียมตัวไปรีบไปทำวันลอยกระทงนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะบรรยากาศที่เมืองน่าน ก็จะได้ยินเสียงพลุเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะมีพลุมีแสงไฟ วันพระจันทร์เต็มดวง ให้ทุกๆคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
งามเด่นวันเพ็ญเรืองรองเดือน12วันลอยกระทง หนุ่มๆมาฟ้อนรำวง สาวๆมาฟ้อนรำวงน้ำใจสาดส่งไมตรี เที่ยวงานพระเทียนเล่นไฟเทศกาลของไทยยิ่งใหญ่ทุกปี พวกเราฉลอง